ที่มากราบสักการะปู่อ่ะคืออยากให้เขาได้ถึงพระองค์ท่าน
ครับ
ก็ขอให้เวลาให้เขาเอ่ยชื่อนามสกุลแล้วก็บ้านเลขที่แล้วก่อนที่จะขอท่านปู่ก็ให้ทำสมาธิ
ครับ
เพื่อจะให้จิตเขาถึงท่านปู่เพื่อเขากลับไปเขาจะได้ประสบความสำเร็จอันนี้คือการแนะนำของป้าเนาะ
ครับ
อย่างเงี้ยก็เพราะว่าถือว่าปู่ท่านก็สำเร็จญาณด้วยก็อยากให้สื่อถึงพระองค์ท่านจะได้ความเมตตาจากท่านอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าผลมาก็ปู่ท่านมีความเมตตาสูงทุกคนได้มากราบไหว้ก็ประสบความสำเร็จเยอะ
ครับ
อย่างนี้ก็อยากให้แบบ อยากให้ทุกคนมาได้สัมผัสเองอ่ะ ถ้าพูดไปมันก็ไม่เท่ากับที่ตัวเราที่มาปฏิบัติและสัมผัส อยู่กับพระองค์ท่านเองอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ฝากด้วยให้คนแบบให้ปู่เป็นที่รู้จักทั่วไพศาล
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะลูก
<laughs> น้องหมา แล้วตรงนี้มีน้องหมานะครับ ก็ นี่ก็ภารกิจสำเร็จนะครับ ก็ ขอจบเพียง แค่นี้นะครับอย่าลืม ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ภารกิจนี้ก็ มา ดูป้ายพระคาถาแล้วก็มา สัมภาษณ์ คุณลุงคุณป้าขายดอกไม้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP 392นะครับ